ค่ะพี่น้องคะสวัสดีสุกูสุคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นแนวทางของปูวังนะคะ เพิ่นมีการแก้ไขตัวเลขเพิ่มเติมนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเขาศูนย์หากับศูนย์แปดนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมาตัดผมให้คุณแมรี่เพิ่นก็เลยเว้าเลยเล่าสู่ฟังค่ะท่านผู้ชมคะไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเจ๊ตังคนภูไทยด้วยนะคะ
ที่แรกนั่นล่ะ
โอ้ฮะบ่แม่น
สายด่วนงวดก่อนนั่น
อันสะแม่นั้นมีสายด่วนสองสายได้แม่จำได้บ่นี่
จำได้อยู่
เออนั่นล่ะ อันนี้เป็นสายด่วนที่สองอันที่มาใหม่ของอาจารย์นี่
อืม มาใหม่อาจารย์
แม่นบ่ล่ะ ค่ะ
ของอาจารย์มาจากอุบลบ่ครับ
มาจากอุบลเดียว
ปูอุบลเนาะครับเนาะ
อืม
รู้จักฮอดชื่อพ่อสงชื่อเลา
อืม
ปูยังก่อครับ
พ่อสงปู่ปู่วัง
ปูหวัง
ปู่วัง
ปูว่างเนาะครับเนาะ
โอ้
อืม
มันปูหวัง
เฮาผัด ว่าปูหวังเนาะตอนเฮาเขียนน่ะเนาะ
ปู่วังชื่อเพิ่น
ครับ
อืม
เด็กเพิ่นเปลี่ยนบ่แม่
เปลี่ยนนั่นสี่เก้าตัวหนึ่งสี่เก้าสี่เก้าเพิ่นว่าแต่กี้มันเป็นข้างล่าง บัดนี้มันสิเป็นข้างบน
ค่ะ
อืม
มันสิเป็นข้างบน
สี่เก้านั่นเป็นข้างบน
ย้ายแล้ว
แม่น
ข้าง
บัดนี้
ย้ายจาก
ล่างเป็นตัวใดครับท่านแม่
ข้างล่างสี่สองตัวเดียวเด้อว่าซั่น
สี่สองตัวเดียวครับ
สี่สองตัวเดียวบ่หลายตัว
เอาพี่น้องอย่าว่าสั่นสี่เด้อตัดผมพร้อมว่าสั่นเรา
ตัดผมพร้อม
เล่าเรื่องเลขสู่กันฟัง
แม่น
แมรี่ก็อยากเว้าสู่ฟัง
อยากเว้าอยู่แล้วล่ะ
แนวมักบ่
แนวมัก มัก
พี่น้องเขาก็บ่มักกระดอเนาะเฮา
บ่แล้ว
เฮาผัดมักเนาะ
เขาบ่เล่นเลขเดะนั่นเด็กน้อยหมู่นั่น
บ่
ซุมน้องซุมนุ่งเขาบ่เล่นเลขเดะ
อืม
เล่นแต่แม่เท่านั้น
อืม
น้องเขยเพิ่นก็ซื้อนำอยู่ดอกเทื่อละห้าร้อยอยู่
ค่ะ
เทื่อละสองร้อยสามร้อย
อืม อันพระอาจารย์เพิ่นโทรมาจักเทื่อแล้วแม่
โทรมานี่ล่ะเทื่อที่สอง
มาเทื่อที่สอง ที่แรกเราก็บ่ได้ลงให้ FC เบิ่งเพราะว่าเราบ่รู้
บ่ เราบ่รู้
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นพอพอรองเพิ่นนั่นพ่อสงชื่อเพิ่น
ค่ะ
ว่าลงอั่น อั่น FC ให้แหน่ อั่น นำเจ๊ตังแหน่เด้อซั้น
ค่ะ
เลาไปเปิดพ้อพ้อพอดีว่าซั้นลงแล้ว
จ้ะ เปิดพ้อเบอร์
ของของเลาก็ลงอยู่บ่แม่นบ่
เบอร์โทรเจ้าพอดีเนาะ
แม่น
โอ้ก็เลยว่าอยากให้ลง
อยากให้ลง
เพื่อได้เฮ็ดบุญนำกันซี้บ่เพิ่นว่า
ลงนำเจ๊ตังเด้อ เพิ่นว่าจั่งได้ทำบุญทำทานนำกันว่าซั้น
เนาะแม่เนาะ
คันมันเลขเข้าบ่ได้ว่าแหล้วเลขเข้านี่เนาะ
เดินทางไปหาปูเนาะครับเนาะ
ไปบ่เรา
ครับอุบลกับบ่ไกลปานใดดอกครับ
บ่ไกลดอกค่าน้ำมันเบิดจักพัน
ครับ ขอให้ถูกสามโตว
ขอให้ถูกสามตัว
อย่าว่าสามถอสองถูกหลายก็ได้ไปคือเก่า
แม่นถูกเป็นแสนเบิ่งแหน่น้อนาง
เนาะแม่อือ
ครับ
ถูกเป็นแสนเบิ่งแหน่หั้นบ่ไปซะแหน่
บ่แสนมันก็ได้ไปแม่
ได้ค่าน้ำมัน
เนาะ
สี่หมื่นห้าหมื่นก็ยัง
มันอยากไปโลดคันว่ามันถูกหั้น
แม่น
มันเป็นฮึบๆเข้าโลดเดะ
แม่น
เออ
หากินแนวนี้ล่ะเราจั่งสิรวย
ไปทำบุญเนาะครับเนาะ
ทำบุญพร้อม
ครับ
เกิดชาติสิมาก็ทำบุญหลายเราก็ได้บุญหลาย
หากินแนวนี้ว่าจั่งสิรวยเรา
รวยตั่ว
เป็นเลขปูวังเนาะแม่เนาะ
ปู่วัง
ครับ ปูวังบ่แมันปูวังเนาะครับเนาะปูวัง
ว่าแม่นวังนี่ล่ะ
ครับ
หั้นบ่หั้นบ่นั่นฟังผิด ว่าแม่นวังนี่ล่ะแม่ก็จำได้อยู่
ฟังไม่ผิด ถ้าฟังบ่ผิด
ปูวังเมืองอุบลเนาะครับเนาะ
แม่น
เลขเพิ่นเปลี่ยนบ่ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสี่เก้าข้างบน
อืม ครับ
อันสามตัวเพิ่นเอาศูนย์ศูนย์ใส่เดะศูนย์กับห้า
โอ
กับแปด้
ครับครับ มันจะเป็นศูนย์สี่
เก้า
เก้าครับ
บัดนี้ก็ห้าสี่เก้า
ศูนย์สี่เก้านะครับเนาะ
ค่ะ
ศูนย์สี่เก้าห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
ลักลอยเพิ่นเอาเด็กศูนย์กับเด็กหานะครับเนาะ
กับเลขแปดตัวหนึ่งเพิ่นบอกวังเว้นหั่น
ห้าสี่เก้าสิบ่ครับ
เพิ่นบอกวังเว้นหั่นแต่ว่าบ่หลายตัวเดะล่ะเนาะนาง
จ้ะ
ตัวเดียวแต่ว่าเลขหลักร้อยมันซื่อๆนั่นล่ะเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
ศูนย์สี่เก้าห้าสี่เก้าแปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
ครับ แต่ข้างบนเพิ่นเน้นสี่เก้าสองตัวเนาะครับเนาะ
เก้าสี่ก็เน้นคือกันล่ะ
อ๋อ ให้ไปกลับไว้
ให้ไปกลับไปพร้อม
ครับ
เพิ่นถูกมาจากงวดแล้วแม่
บ่ได้ถามเพิ่นเว้ย
แหน่คือบ่ถามเพิ่น
ได้ยินตั้งแต่ว่าอั่น สิถามเพิ่นอยู่ดอกงวดนี้
ว่าเลขมันเข้าบ่บ่เข้าบ่ส่วนมากมันเข้าบนเข้าล่าง
ดีใจแน่แต่ว่ามันเข้าเทิงบนเทิงล่างมาหั้นศูนย์แปดกับศูนย์ห้า
อ๋อเลาว่านั่น
ว่า
เลาเว้าแม่นบ่นี่
เลาเว้า
เราก็ยังบ่รู้ไง เพราะว่าเราบ่เคยตามเพิ่นนะ
บ่เคยตามเพิ่นเรากันเจองวดแรกนี่เนาะ
จ้าโอ้ยบัดตาซอยก็สวยโลดอันนี้ เอาแว่นตามาให้แหน่บ่เห็นหุ่งโอ้ยขาดแว่นตาบ่ได้เดี๋ยวสิต่อตีนให้แม่จักหน่อยก่อน
อืม อืมๆ
เอาออกนิดหน่อยพอสวยพองาม
เนาะพอไปง่ายมาง่าย
เอาของแท้หน้าตายังเล็กหน่อยอยู่
คนอะไรสวยจังหวะเลขก็ถือสวยก็สวย
ถูกเลขแหน่พอได้ค่าสร้างนี่ค่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สร้างเฮ็ดคอกหมูหกพันพู้นเดะ
ปรับปรุงใหม่เนาะครับเนาะขอกหมูเนาะ
แม่นปรับปรุงใหม่
บูรณาการใหม่โอ้ยงามบัดนี้
ตัดผมฟรีใครบอกเลขถูก <laughs> ว่าถูกกันตาไหน
ถูกแล้วถูกแล้ว
ตึกแล้วเนาะแม่เนาะ
งวดนี้ล่ะมันสิถูก
ค่ะ
งวดนี้ล่ะถูก
ตัดให้อีแม่
สิไปซื้อไสน้อเลขเขาจั่งบ่กัน
ฮะ บอก
ย้านตั้งแต่เขาเจ้าจ่ายครึ่งหนึ่งแหม
ซื้อลอตเตอรี่แม่
แม่น
ว่าหั้นศูนย์ห้า
บอก
จ่ายครึ่งหนึ่งเดะ
โอ้ยอยู่ไสก็ครึ่งเบิดเลยอีแม่
จั่งว่านี่แหล้วสี่สองลอตเตอรี่ซื้อแล้วบ่นางซื้อได้จักใบแล้ว
หึ
ซื้อบ่
บ่ทันได้ซื้ออยู่
เจ้าเจ้าอั่นพ่อออกเพิ่นนั่นเพิ่นซื้อได้สิบหกใบสี่สอง
ผู้ใด ผู้ใดซื้อได้สิบหกผู้บอกนี่
ผู้นี่ล่ะผู้ อุบลนั่นล่ะ
โอ้
เพิ่นว่าโอ๊ยเฮ็ดหยังข้อยสิได้อั่นพ่อสงว่าซั้นดอกชื่อชื่อเลาพ่อสง
จ้ะ จ้ะแม่
เพิ่นก็ เพิ่นก็รู้จักข่อยเดะ
เบิ่งในคลิปเนาะ
เลข สิได้อั่นติดตามตลอดเดะบัดนี้
เออ
แม่ข้างล่างมันให้สี่สองตัวเดียวโคโลนี่เนาะ
สี่สองตัวเดียวโคโลเนี่ย
ครับปล่อยขึ้นบนเลย
บ่
ครับ
เราก็ซื้อแต่บนแต่ล่างตั่ว
ก้มจังนั้นเนี่ย
เอาเป็นเด็กแนวทางของปู่วัง ปู่วังเมืองอุบลเนาะครับเนาะ
ปู่วัง ปู่วัง
ปู่วัง เมืองอุบลสำหรับแนวทางบนเพันไห้สองโตวคือสี่เก้าเก้าสี่ให้กลับไว้เนาะครับเนาะ
เก้าสี่สี่เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าบ่
ครับ สี่เก้ากับสี่เจ็ดแนวทางบนมันไหมาเนาะครับเนาะ
เอาเจ้าเว้าผิดหรือเว้าถูกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าว่าแม่นเจ็ด
ครับ กับมีสองตัวกับมีสี่เก้าเก้าสี่กับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแนวทางสองตัว
ถูกได้เงินพร้อมแล้ว
ครับ
บ่แม่นถูกซื่อๆเด้บัดนี้
บ่แม่นถูกซื่อๆเดะ
เอาก้มก้มเออ ผมนี่ก็ยาวไวเนาะแม่เนาะ
ย่างไว้ไว้เดือนเดียวหนึ่งเนาะเดือนกว่าๆบ่นาง
ค่ะ จ้ะ
หรือสองเดือนแม่ก็ลืมแล้ว
เดือนกว่า
เลขออกงวดใดฮึ
สรุปตัวใดก็เลขนั่น
เดี๋ยวเด้อ
ถ้าจะตัดผมนะก็สิว่าสรุปให้ FC ฟังแหน่
อืมนั่นเนี่ยเขียนไว้แล้ว
สองตัวก็สี่เก้ากับเจ็ดเก้านะครับเนาะสี่เก้าเจ็ดเก้านี่เป็นแนวทางบน ตารางอ่ะ
สี่สองตัวเดียว
สี่สองตัวเดียวแคนแคนๆไม่ต้องขึ้นบน อาจารย์เพิ่นเน้นให้แบบนี้เนาะครับเนาะ
นี่สี่เก้าน่ะ
ครับ
เก้าเจ็ดเพิ่นก็เน้นคือกัน
เด็กกับโบหลายตัวเนาะครับเนาะ
เพิ่นก็สิสงสัยนั่นเนาะ
ครับ
สงสัยหยังแม่
ได้เฮ็ดสองตัว
หึ
ได้เฮ็ดสองตัวสี่เก้ากับเก้าเจ็ด
แต่ว่าเพิ่นเพิ่มลักลอยมาเพิ่นโทรมาบอกว่าไงแม่
โทรมาบอกแม่นเดียว
ครับ
ว่า
บอกมื้อนี้บอกครับ
บอกบางเที่ยง
อ๋อ
โอ้ ได้มาด่วนๆนี่ตัวนี้ซั่น
ไวๆเนาะครับเนาะ
ได้มามื้อนี้เด่น
ครับ
ป๊าดแสดงว่ามาแบบบ่ได้นัดกันเลยตัวนี้
เนาะแสดงว่า
ศูนย์สี่
มี
ดวง
เก้าห้าสี่เก้าแปดสี่เก้า
บุญ ดวง
ก็ได้รู้จักเลขส่วนตัวมาหาแม่
ทุก ครับ
นี่เดียว
ดวงสิได้เฮ็ดบุญตัวนี้
ดวงสิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานตัวนี้
สายบุญนำกันก็สิได้เฮ็ดตั่ว
ถือไปอยู่ว่าแม่อุบล
มื้อนี้
เบิ่งกันเด้ออีแม่ขาหมูค่ะ
ไป ฆ่าหมูฆ่าหมูน้อย
บ่แม่น บ่แม่นบ่อยากไปเดะ
อยากไปอยู่เดะ
ผู้ถือกระจอบสิพาไป
อะ อาตุ้ยผู้ข้างเรือนเพิ่นอ่าวนั่นเรือนอ่าวนั่นเพิ่นพาอั่นแม่ไปหาอาจารย์นั่นว่าบ่เชื่อดอกอาจารย์บ่เชื่อดอกเสียเงินหลายปานนี้พะนะ
ครับ
จักไผบอกให้ไปซื้อหลายปานนั้นเนาะเบิด20,000น่ะโลดเฮ้ย
อิหยังคือเบิดหลายแท้
เพิ่นซื้อตัวละแสนสองแสนพู้นเนาะ
เอาติ
อืม
กะกำเงินล้านเนาะครับเนาะ
อืม
เอาแล้วคือซื้อหลายแท้
ซื้อบักหลายเนาะ
อืม
คันถูกก็สิได้บักหลายคันดุบ
จ้ะ
คันคันบ่ถูกมันหนูดุบหลายเนาะ
จ้ะแม่
ตัวเลขก็ถูกกันเนาะแม่เนาะตัวนี้เนาะ
ให้ถูกนี่ล่ะนี่ล่ะ
ครับ
ตรงนี้นึงแม่นิดนึงจ้ะโอเคเดี๋ยวจะตั้งหัวเลี้ยงตีน
โชคดีตัว เจ้ามาหาแม่บุญธรรม
ครับ
ก็ได้บอกเลขสามตัวจั่งซี้
โอ้สาธุ ครับ ได้เลขสามตัวพร้อมได้สองตัวพร้อม
ลงคลิปบ่ล่ะ ลงคลิปเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
ยังกำลังอัด
แม่ก็บอกดีปานนั้นตั่ว
ครับ
คันเลขเข้านี่นะดีบักคักเด้อล่ะเอ้ย
ขอเป็นเขาเนาะแม่เนาะ
ขอแต่ว่าให้มันเข้า
โอ้ร้านตัดผมเข้ามาบรรยากาศคักแท้
ทุ่งนาเย็นดีกะด้อ
ครับ
ผู้ใดมีเลขเด็ดก็บอกตี้ค่ะสิได้ตัดให้เนาะ
แม่น
แต่ว่าหักเลขก็ให้ถึกๆนี่เด้อ
ให้ถูก
เนาะแม่
คันถูกสามตัวสิแม่นสิดีหลายเนาะล่ะ
ครับ
โอ๊ยบ่แม่นได้น้อยเด้อผู้ใดก็ได้
ค่ะ
โทรมาฮอดกรุงเทพพู้นเนาะ
โทรมาถามแม่บ่ครับ
โทรมาถามแม่เพิ่นลงคลิปเจ๊ตัง
แม่นบ่
อืม
ว่าซั้นเจ๊ตังเพิ่นก็รู้จัก
ครับ
จ้ะ
อีแม่ว่าซั้น อั่นหนูแฮ่งทุกข์แฮ่งยากเป็นหนี้เป็นสิน
เขาว่า
อั่นหนูก็เป็นโรคมะเร็งพะนะ
ครับ
จ้ะ
อั่นไปทำงานก็อึดอึดอยากอยากอดสาไปทำงานบ่ไปทำงานก็บ่มีเงินซื้อยา หนูเคยซื้ออั่นตัวละร้อยสองร้อยเลาว่า
ครับ
จ้ะแม่
คันแม่นถูกอั่นพอได้กินได้ทานนำแม่นั่นล่ะพะนะเลาว่าเลาเว้าดีดีอยู่กรุงเทพพู้นเดะ
แม่ก็เลยมี FC ไปนำเลยเนาะ
อื ม
มี FC ไปนำเลย
ครับ
ค่ะ
เพิ่นเปิดพ้ออยู่ FC
เพิ่นได้เบอร์โทรแม่เพิ่นก็โทรมาหาเนาะครับเนาะ
แม่น
ขอให้โชคดีนำกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ
คันได้เบอร์โทรแต่งวดก่อนนี่ถูกเทิงบนเทิงล่างเดะเพิ่นว่า
ครับ
บ่
08กับ 065อื้อ
บ่ โอ้
เราหั้นบ่ได้อั่นเพิ่นก็
จ้ะ
เปิดหาเนาะ
ครับ
ซั่วสิพ้อเนาะ
จ้ะแม่
มันก็บ่แม่น
อืม
เราทำงานโดนโดนเราก็เราก็มีสายนี้
จ้ะ
แม่ก็เราก็ลงเดะเนาะนาง
แม่น
เบอร์โทรแม่ก็เราก็แจกจ่ายไปเพิ่นเห็นเบอร์โทรเพิ่นก็โทรมาโลดก็
ครับ
ผู้ชายก็
โอ้ปู่วัง ปู่วังเพิ่นเพิ่งเห็นเบอร์โทรแม่เพิ่นเลยโทรมาหาแม่มาแบ่งปันตัวเลขเนาะครับเนาะ
แม่น
อืมงวด
เพิ่นก็บอกเลขแม่
ครับ
ชัดๆเลยแหล้ว
ครับ
บอกชัดๆเลย
บอกชัดๆเลย42ข้างล่างตัวเดียว
ครับ
ให้ถูกนำนะแม่เนาะ
บัด สาธุให้ถูกแน่นะข้างหน้านางนะ
แม่น
ถูกเลยถูกเลย
ให้ FC เพิ่นถูกนำแหน่ เขาเจ้าก็ติดตามแม่ลี่
ให้เพิ่นได้ใส่หนี้ใส่สินให้มีกินมีใส่เนาะแม่เนาะ
โศก
มีกินมีใช้
โศกหมานเพิ่นก็ให้ผู้บอกอยู่ดอก
ครับ
FC เพิ่นบ่เคยแรงน้ำใจเด้อ FC
บ่ ว่าจั่งซั้นล่ะ
FC แฮงอยากให้
เดี๋ยว โทรมาแล้วบอกเลขนั่นขอฮอดบัญหมายเลขบัญชีแม่เนาะ
ครับโอ
คันถึก
โอ๊ยแม่เอาให้บ่เป็นดอกลูกหลาเลข
้ ครับ
คันถึก
บ่ถูกว่าซั้นดอก
ครับ
ให้ถึกซะก่อนเนาะแม่เนาะ
ให้ถูกซะก่อนแม่ ให้บ่เป็นดอกลูก
ใส่เบิ่งงามแล้วบ่
ครับ
งามบ่งามบ่
โอ้ยสวยแล้ว เดี๋ยวมองนี่ก่อนแม่ ปกติซออันตัดผมมันต้องส่องกระจกอันนี้นะ
คัน คันถูกกัน แม่ ขอหมายเลขบัญชีเด้อแม่
อืมเพิ่นจะมารวมทำบุญนำเนาะแม่
อืม แม่นสิทำบุญทำทาน
ครับ
ถูกน้อยก็ให้น้อยถูกหลายให้หลายเด้อแม่พะนะ
ครับ
เขาว่า
เพราะว่าเราก็เอาไปทำบุญคือเก่านั่นล่ะเนาะล่ะ
ครับทำบุญเพื่อหนุนดวงเนาะแม่เนาะ
ของอีแม่หนูก็จดลงไว้แล้ว
จดลงแล้วบ่
ทำบุญเก้าอี้นั่นแหม
หมุนเก้าอี้เนาะ
เอาก็จดแล้วเนาะ
อ๋อ แม่ก็ทำบุญเก้าอี้ไปนำบ่ครับ
ร้อยหนึ่งอะเด้มื้อนั้น
ร้อยหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ธรรมดาได้พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นธรรมดาเดะติ
ครับ
สายบุญเพิ่นเอาให้เจ๊ตังเจ๊ตังหาว่าเอาเฮ็ดบุญนำกันเลย
เฮ็ดบุญนำกันเลย
ครับ ครับ
เจ๊ตังก็เลยเอาเฮ็ดบุญ
สาธุคุณแม่ ขอให้คุณแม่มันหมาน
อือสาธุค่ะ
เดี๋ยวแม่นั่งก็หนู
งวดนี่
สาธุสาธุ
ปัดให้หนูปัดให้
ครับ ให้ได้กำเงินแสนเด้อแม่เด้อ
นี่กำเงินแสนเงินล้านน่ะ
ครับ
ซื้อว่างหั้นสิบสองใบยังบ่ถูกจักใบ
ครับ
ข้างบนข้างล่างก็บ่ถูกลอตเตอรี่เขาเจ้าบ่ปล่อยมาทางเราบ่รึล่ะ
ครับมันยังมาฮอดเนาะครับเนาะ
คือบ่ฮอดกาฬสินธุ์จักเที่ยเนาะ
ครับมาฮอดบันนั่น <laughs> โพ่นสว่างจากเสือนี่เด้อรางวัลไง
เนาะ ฮอดบ้านโพนสว่าง
เดี๋ยวเบิ่งจะพาไปเด้อสิถ่ายรูปให้เบิ่งซะก่อน
ครับ รางวัลที่หนึ่งเนาะแม่เนาะ
ถ่ายรูป
ว่าสวยหรือเปล่านะ
เอาเอาแยงแว่นมาแยงก็ได้ตั่วสิไปถ่ายรูปอิหยัง
บ่สิถ่ายให้เบิ่งเจ้าบ่เห็นข้างหลังเด้อข่อยบ่ได้เอากล้องมาเนาะก้มนิดนึงยายเออแล้วก็ต้องถ่ายให้เบิ่งตัวเนาะเพราะว่าเราบ่มี
บ่แล้ว
เอาเงยหน้าขึ้นบัดนี้ นั่นละ
คนขี้ร้ายๆก็ยังถ่ายไปอยู่ แม่แขวว่องๆซะล่ะ
เอาก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะเบิ่งหันมาทางนี้แม่บัดนี้
ที่ได้เลยแม่
ซอยผม โอ้ซอยผมก็ซอยฟรี
ซอยให้ตัว
โอ้มึงงามอยู่ตั่วล่ะนางมันก็งอนแม่
เป็นจั่งใดก็เห็นงอนเนาะเจ้าบ่เห็นงอนได้คันบ่อันนี้เห็นบ่ล่ะ
งามงาม นะ อืม เห็นเห็นแล้ว เห็นงอนแล้ว
นี่นะข้างๆกับปิดหูจักหน่อย
ก็นั่นแล้ว นั่นแล้ว
ซอยพออั่นลูบหัวสำบาย
อืม นะ
อาย้ำตัวเลขให้หนูก่อนหนูทันได้ได้เด้นี่ย้ำย้ำ
อ่ะให้แม่ยับ
ย้ำนี่เด้บุญธรรมเลาเขียนไว้
ครับ มีตัวใดนะแม่
อันเลขสามตัวเพิ่นเปลี่ยนใหม่ ที่แรก
เพิ่มคือเพิ่นเปลี่ยนใหม่อะแม่
สรุปตัวเลขนะคะท่านผู้ชมอันนี้
บัดนี้เพิ่นมาเพิ่ม
แม่
อ๋อเพิ่นมาเพิ่ม
ศูนย์
สรุปตัวเลขของปู
ปูวังครับ
ปูวัง
ปูว่าง
ปูวังเมืองอุบล
ศูนย์สี่เก้า
ครับ
ศูนย์สี่เก้า
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
นี่เดียว
สามตัว้เนาะ
โอ
ลง
ครับเนาะ
สามตัว
เลย
ครับ
ขีบลงไปเลย ต้อง
ครับ
อ๋อ
ถือแน่
สองตัวแล้วแม่ สองตัว
สี่สองบ่
สี่สองข้างล่าง
ที่แรกเพิ่นให้สี่สองแม่นบ่
เพิ่นให้แล้วเด้สี่สอง
บ่
ครับ
ให้แล้ว
เอาตามนี่ละ
สี่สองเน้นๆข้างล่างไม่ต้องขึ้นบน
ตามนี่เนาะ
เอาเน้นๆเนาะครับเนาะ
แม่น
สองตัวจะมีสี่เก้าและเกตเก้านะแม่
แม่น
ครับ
ข้างบน
อาสุกๆมันมันๆสุขุสุขคนนะคะ
ครับ
พี่น้องค่ะ
โชคดีนะจ้า
ขอบคุณแมรี่หลาย
ครับ
ๆ นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
แม่สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
แม่สวัสดี
ตัดผมให้
หวัดดี
ครับ
ฟรีนะคะท่านผู้ชม
ตัดผมให้ฟรี
ครับ
โชคเป็นหมานเนาะแม่เนาะ
สิเอาเงินให้ก็บ่เอา
บ่เอาบ่
ครับ
บัดทีนี้
เอาจ้า
อืม ขอบคุณค่ะที่ตัดผมให้
ครับ
อ่ะพี่น้องคะฝาก
แม่
ให้แม่
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ให้ร่ำให้
สวยๆรวยๆ
คะ
รวย
ครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยว่
ถูกหวยลอตเตอรี
ครับ
เดี๋ยวเมื่อใดว่างเขาจังไปเนาะเอาเลขเนาะ
แม่ ไปสองคนเรานี่ล่ะ
เอาไปสองคนบ่บ่ให้บุญธรรมไปนำบ่ไปสองคนเฮาบ่
ครับไปเงียบๆนี่แหละ
บ่แล้วไปบุญธรรมไปนำให้เพิ่นรู้จัก
อ่าโอเคโอเค
แต่ว่าติดตามเพิ่นก็เป็นตาติดตามอยู่เดะเพราะว่า
บ่ไกลเนาะแม่เนาะ
มันบ่พลาดจักเที่ย
ครับ
บ่
สิบห้าข้างล่าง เพิ่นก็ได้ของเพิ่น
บ่
ครับ
เจ็ดศูนย์ข้างล่างก็ได้ของเพิ่น
บ่
หกสี่ข้างล่างก็ได้ของเพิ่น
ครับสามงวดติดเลยเนี่ย
อื้อสามงวดติด
ครับ
อืม อันนี้นะ
บัดนี้มาพลาดงวดว่างหันเท่านั้นเดะ
อืมจ้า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 
เพิ่นให้ข้างล่างหกห้าแม่นบ่
เอากดกดพิมพ์รอไว้เลยพี่น้อง กดติดตามไว้นะคะโศกมันหมานค่ะ
อือหกห้า แม่นแม่น.